สวัสดีครับ อยู่กับผมบอย เอ็กคาเวเตอร์นะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมพาท่านผู้ชมมารับชมนะครับ Cat สามสองสาม GC New Logo นะฮะ กับงานหิน โอ้โห นี่เขาเรียกว่างับทั้งงับนะฮะ มาชมมุมนี้นะฮะ จะเห็นการงับนะเห็นบันท้ายที่สวยงามโลโก้ใหม่นะฮะ ดูพละกำลังของเจ้า แคทนะครับผม ก็สวัสดีไปยังท่านผู้ชมนะฮะในช่อง YouTube นะครับ Boy Excavator นะครับ หรือว่าเพจ Facebook นะฮะ Boy Excavator นะครับ คลิปนี้ก็พามารับชม หลากหลายมุมนะครับผม ที่ท่านผู้ชมอยากชมนะครับ ว่าเจ้าแคทนะครับผม เจ้าแคทหรือว่าเจ้าน้องใหม่นะฮะ แคท สามสองสาม GC จะ สู้แข็งไหมนะฮะ ก็มาดูเอานะฮะ ดูนะฮะ ของเขาดีจริงนะครับผม ไม่ต้องไปกลัวแตกหักนะฮะ แข็งแรงแข็งแข็งแรงแข็งแกร่ง นะครับ ดูนี้นะฮะ ออกแบบมา ก็เรียกว่าไม่กว้างนะฮะ ไม่กว้างแต่มีความสูงมีความลึกนะฮะ คือเหตุผลที่ออกแบบบุกี้รูปทรงแบบนี้นะครับผม คือถ้าออกแบบมุมที่กว้างปากที่กว้างมันจะทำให้ต้านนะครับ หนักแรงรถนะฮะ แล้วเวลาขุดแข็งเนี่ยจะเข้าไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ถ้าหน้าบุงกี ไม่กว้างแต่มีความยาว แล้วก็ความจุของบุงกีก็ใหญ่นะฮะ แต่แต่เพียงแต่ว่าหน้าไม่กว้าง แต่ลึกนะครับผม บุงกีลักษณะแบบนี้เจาะแข็งดีนะฮะทำมาเพื่อเจาะแข็ง ทำมาเพื่อเจาะดินดานหรือว่าหินกาบต่างๆนะฮะที่แข็งนะฮะ ค่อนข้างที่จะเข้าดีกว่าบุงกีหน้ากว้างนะฮะ ก็สำหรับเจ้า Cat สามสองสาม GC New Logo นะฮะ ตัวนี้นี่เป็นเครื่องยนต์ Cat C เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะฮะ รอบเครื่อง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับผม เร่งสูงสุดกดโหมดกำลังนะฮะ ตัวนี้น้ำหนัก ยี่สิบสาม ตันนะครับ ช่วงล่างแบบ แอล ซี นะฮะ ล้อเริ่มแปดลูก เคเลียสองลูก ใบแท็ก แปดสิบ เซนนะครับ บูมอาร์มเสริมนอกเสริมในนะฮะ แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ มีกล้องหลังนะฮะ ปลอดภัยกับการทำงาน เรียกว่าทุกมุมมองนะฮะ โดดเด่น ในเรื่องโลโก้ใหม่นะครับ ที่มี เพิ่มเติมคือรังผึ้งนะฮะ คล้ายๆรังผึ้งนะครับ รูๆนะครับผม เรียกว่าโลโก้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ใช้ได้ถึง สองพันยี่สิบสอง นะฮะ อิฐก็มีแข็งบ้างมีนิ่มบ้างนะครับปะปนไปนะฮะก็ตัวไหนที่แข็งตัวไหนที่ก้อนใหญ่ก็เราก็กดๆให้มันแตกๆหน่อยเพราะว่า มันเดี๋ยวเอาตักไปใส่ดัมเนี่ยรถไถจะดันไม่รอดนะฮะรถไถดันไม่ไหวใหญ่จัดนะครับ ต้องเคลียร์ต้องคัดเลยนะ กล้องอาจจะเห็นแค่มุมเดียวนะครับที่รถขุดอยู่นะฮะเพราะว่าผมตั้งกล้องนะฮะตั้งกล้องไว้ ไม่มีใครถ่ายให้นะฮะ ตัวรับชมเอานะครับผมแล้วก็ฟังเสียงบรรยายไปด้วยนะฮะ ซึ่งผู้บรรยายก็นั่งในเก๋งขับอยู่นะฮะ <laughs> อันนี้มาพากย์เสียงเอานะฮะเดี๋ยวจะเหงาเอาเปิดเสียงเปิดคลิปเปล่าๆจะเหงาเอา ดูการงัดนะฮะ ยกที่ก็ควันโขมงเลยนะฮะ ดูบันท้ายสิท่านผู้ชมแหมช่างสวยงามเหลือเกินนะฮะ รูปทรงองค์เอวนะฮะมาดแมนบึกบึนแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสไตล์แคทนะฮะ เขาเรียกว่าโมเดล โมเดลรูปทรงตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าล้ำยุคนะฮะล้ำยุคล้ำสมัยนะครับผม จุดเด่นจุดขายของเขาคือถังน้ำมันแบบพลาสติกนะครับ ลดในเรื่อง เกิดไอน้ำในถังนะครับก่อให้เกิด เรียกว่าก่อให้เกิดสนิมในถังแล้วก็จะทำให้ระบบเชื้อเพลิงนะครับเช่นกรองแล้วก็ ระบบ ปั๊ม เรียกว่าปั๊มไอ้นี่นะ ปั๊มติ๊กนะฮะแล้วก็ พวกปั๊มโซลาร์นะครับผมเขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งาน ได้แบบยาวๆเลยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือ control นะครับแบบไฟฟ้านะฮะแบบระบบ เขาเรียกว่าระบบจอยสติ๊กนะฮะ เขาเรียกว่ามีอยู่ค่ายเดียวนะฮะณตอนนี้นะครับสำหรับไทยแคทเขาเรียกว่าล้ำยุคไปเลยนะฮะ ขับนุ่มขับนิ่มเบาสบายนะครับไม่มีการสู้มือนะฮะ ถามว่านิ่มมากไหมมันก็มันก็นิ่มอยู่นะฮะแต่ถือว่าไม่มากเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยคือเวลาทำงานแล้วมันมันข้อแตกต่างจากจากระบบน้ำมันคือ มันทำได้ ต่อเนื่องนะครับไม่ว่ารถเย็นรถร้อนนะครับผม ก็ไม่มีน้ำมันมาสู้มือเรามากระตุกมือเรานะฮะทำให้เราขับแบบว่า smooth นิ่มแบบทั้งวันเลยนะฮะ ไม่ว่าแดดร้อนแดดจัดนะครับ ก็ไม่มีผลต่อ control ระบบ control นะฮะ เรียกว่าจุดเด่นจุดขายครับ ตัวนี้นี่ก็จัดมาให้แบบเหมือนรุ่นพี่นะฮะมีระบบ พัดลมแบบว่า ระบายเข้าดูดเข้าระบายออกได้นะฮะ เขาเรียกว่าช่วงเช้าๆนะครับผมติดเครื่องแล้วก็ รออุณหภูมิหน่อยนะก็กดดัน ที่ฝุ่นออกนะฮะ อาจจะมองไม่เห็นรถดำนะฮะก็มุมนี้ก็จะถ่ายให้ดูพลางๆนะฮะ